นอนเท่เลยนะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยกว่าจะสร้างอะไรได้แต่ละอย่างแม่งโคตรเหนื่อยเลย
เอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายหนังได้ไหมเฮียเท่เหลือเกินไอสัตว์
เฮ้ย well done กูเสร็จแล้วยังวะมึงลองดูดิแอบ
เขากินกันไปหมดแล้ว
เดี๋ยวดีๆพี่พี่กินแล้วเหรอ
มึงนอนอยู่เฉยๆมึงคาดหวังว่ามึงจะได้อะไรมากินเนี่ยให้กูเอาเนื้อไปป้อนมึงเลยปะ
ผมมาแล้วไหนไหนเตียงผมมันไหนอะนี่เหรอ
ไม่มีเตียงอะ
มีไหนไม่มีไม่เจ๊มึง
เอา
อย่ามายุ่งกับเตียงกูเลยนะแม่งมึงต้องเสือกครับครับ
เตียงเอาไม่มีเหรอ
มีเฮียอะไรไอสัตว์นอนอย่างเงี้
เองไอ้เหี้ย
กูก็นึกว่าจัดแจงไว้ให้กูแล้ว
ยคงมีอะเตียง โอ้โห
ชิบหายไม่ได้มีอะไรเลยมรดกถึงกู
กูลุกขึ้นมาหาเตียงเลย
เอ้าไอสัตว์ไอเฮียกูเป็นคนกูต้องทำให้มึงเหรอเนี่ยนี่กูกูมึงเป็นใครเนี่ยฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยตอนกูตายรอบที่แล้วโดนซอมบี้ลุมกูไม่เห็นกูไม่เห็นเงาหัวมึงสักนิดนึงเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ช่วยกูได้ไหมกูก็ช่วย
แต่ว่า
กูขอกูขอช่วยได้ไหมเนี่ยมึงทำจะเสร็จอยู่แล้วใส่แค่ผ้าสี่กับไม้หนึ่งให้กู
ตอนนี้มึงมึงแก้ผ้าพี่ปุ้ยเนี่ยมึงแก้มึงอยากมึงแก้ผ้าพี่ปุ้ยก็ฉีกผ้า
กูไม่อยากแบกผ้าศพแก
มันเหลือแต่ผ้าไง
อยากให้แกได้แบบกลับมาในศพสภาพศพที่เต็มร้อย
เอ้า ไอ้เหี้ยมึงพูดขนาดนี้มึงแก้ผ้าเขาเลยไอ้สัตว์จะมันมีสองอย่าง
อ๋อกูวิ่งใกล้ถึงแล้วกูวิ่งใกล้ถึงแล้ว
มึงไม่ต้องแก้ผ้าพี่ปุ้ยก็ต้องแก้ผ้ากูอยู่ดีอ่ะ
มึงได้ยินไหมเขาบอกวิ่งใกล้ถึงแล้วเฮียอย่ายุ่งกับศพกูเขาพูดอย่างนี้มึงฟังดิ
กูไม่รู้มึงหรอกมึงก็ถอดเสื้อมึงเสื้อเจ๊กมึงอ่ะ
ไอ้มันก็มันก็ไกลอยู่มันก็ไกลอยู่แต่ก็วิ่งแบบแป๊บเดียวแบบเดียว
เอาไกลอยู่ก็ลื้อก็ลื้อดิรออะไรตกลงไกลหรือใกล้เนี่ยพี่
ก็ก็ครึ่งแมป
ไม่คือมึงจะทำทำไมสุดท้ายเนี่ยเฮียมึงอย่าลืมต้องไปเกิดใหม่
เอารอแล้วกัน
คือยังไงพี่ก็ไปถึงก่อนพวกมึงออกเดินทางอะพวก
อยู่ดี
พวกมึงก็เคลียร์พวกมึงก็สร้างเตียงนอนกันให้ครบก็พอเลยไม่เหรอ
ผมทำไม่เป็นเนี่ยมันแค่ใส่ไม้กับผ้าไอ้
ถ้า ถ้าสร้าง
มึงก็ใส่ดิ
เห็น
ไม่มึงก็เตรียมเนี่ยมึงจะได้ทำเป็นไง
เฮีย ไม้กลัวมาประเคนได้ไรสัตว์ดูไม้กูหยิบมา
โอ้
มันก็จะได้ทำ
ให้เนี่ย
แล้วข้าวที่กูแบกไปเมื่อตะกี้แม่งเอ้ย
เป็น
แคลอรี่กูโดนแบกฟรีๆเลยเนี่ย
แล้วก็ลองดูแล้วก็ลองดูว่ามัน มาทำหีบได้เปล่าทำไม่ได้ก็เดี๋ยวออกไปก็ออกไปออกไปออกไปเข้าเมืองกันไง
เอางี้ กูนอนแม่งไอ้สัตว์หลับแล้วกูหลับแล้ว
แต่ถ้าทำหีบได้มันก็จะได้เอาเอาของของมาใส่หีบก่อนแล้วก็จะได้ออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
กูนอนพื้นเดี๋ยวกูรอพี่ปุ้ยมาทำให้ก็ได้
โอ้กูไม่ทำหรอก
<laughs> พี่มันขาดไม้อะไรไม่รู้ผมไม่รู้หาจากไหนพี่ก็เอามาใส่ให้หน่อยเออ
มันเป็นไม้อะไรมันเป็นไม้อะไรอ่ะ
มันขาดไม้ยาวไงกูหาให้มึงสองอันแล้วเออ
ไม่รู้ไม้อะไรไม่เข้าใจไอ้แหบมันหาให้ผมสองอัน
ไม้ยาวเนี่ย
อันกูมันหาให้ไม่เป็น
ถ้าไม้ยาวเนี่ยมึงมึงจับมึงมึงเอาขวานที่กูวางบนพื้นอ่ะ
มึงฟังไอ้แหบมึงฟังอ่ะกูสอนมึงอยู่เนี่ย
อืม กูรู้กูรู้อยู่แล้ว
เอาเอาขวานใหญ่ที่กูวางไว้บนพื้นอ่ะแล้วก็ไปฟันต้นไม้เล็กหรือกิ่งไม้ก็ได้
อ่ะ เนี่ย ไปเอาขวานใหญ่มาเพื่อนไปฟันต้นไม้
อ่า กูรู้อยู่แล้วกูรู้ทุกอย่างเลยเฮียกูทำมาแล้ว
เอาก็รู้ก็ทำดิเฮียจะนอนจะไปเฮียอะไรเล่า
ไม่เอาไอ้สัตว์ก็กูอยากให้มึงทำเป็นไงไอ้เฮีย
เฮ้ย ไม่ต้องยุ่งกับกูกูทำอย่างอื่นกูคน
ใช่จะได้ทำเป็นไง
เอ๊ะ
เราแม่งไม่ต้องเก่งทุกด้านเว้ยเดี๋ยวกูทำอย่างอื่นให้มึงไง
เนี่ย เอาตัวรอดพื้นฐานเพื่อนพื้นฐานไอ้สัตว์
ไอ้เฮียเครียดว่ะ
มึงก็จะคำว่าพื้นฐาน
มึงว่ายน้ำเป็นไหมไอ้ฟุ๊กมึงว่ายน้ำเป็นปะ
เออ เออ
ว่ายน้ำเป็นครับพี่
อืม
เออแล้วมึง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 ว่ายน้ำเป็นได้ไง
อืม
เออว่ายน้ำเป็นได้ไงแล้วก็ว่ายน้ำเป็นเลยพี่
เออ ไม่มีมันไม่มีหรอกเกิดมาว่ายน้ำเป็นแหละมึงต้องหัดก่อนมึงหัดทำไปก่อนดี
อืมถูกต้อง ถูก ถูกถูกพี่ปุ้ยพูดถูกพี่ พี่นี่แหละผู้ใหญ่
ไอ้แหบถ้ามึงไปเอาไม้ตรงนั้นมาทำให้ใส่ให้กูเราเสร็จเตียงแล้วก็ลงไปฟาร์มเลย เออไป เชื่อกู เอาเฮียกลใส่กูอีก ไปเอานี่ดิเพื่อน